สวัสดีครับเพื่อนๆคลิปนี้จะพาเพื่อนๆ ไปชมวิธีการขุดหน่อกล้วยไข่นะครับ จะเอามาขยายพันธุ์ว่าเทคนิคและวิธีการการขุดหน่อกล้วยไข่เป็นอย่างไรครับเดี๋ยวไปพบกับ ลุงโยนะครับผู้ที่จะให้ความรู้กับเพื่อนๆในวันนี้นะครับเดี๋ยวไปรับชมกันเลยนะครับ สวัสดีครับลุงโย
ครับสวัสดีครับ
ขอจำนงนะครับ
ครับผมสวัสดีครับ
วันนี้นะครับลุงโยจะมาสอนเทคนิคของการ คัดหน่อกล้วยไข่และขุดหน่อกล้วยไข่นะครับเพื่อนๆอยากจะรู้ว่าทำยังไงบ้างครับวิธีการเดี๋ยวลุงโยทำให้ดูหน่อยครับ
ครับการที่จะขยายพันธุ์เอาหน่อกล้วยไปปลูกที่ใหม่ก็ต้องดูว่าเครือที่เอาเราตัดแล้วไม่มีเครือแล้วเราถึงจะคัดได้ถ้าระหว่างเราไปคัดหน่อตอนที่มันมีเครืออยู่เนี่ยมันจะตัดน้ำเลี้ยงทำให้ลูกอ่าไม่โตงานไป
หมายถึงว่าเราต้องตัดเครือไปแล้วจะถึงจะแยกหน่อได้ใช่ไหมครับ
ใช่ถูกต้องเราต้องตัดเครือแล้วถึงจะแยกหน่อ
ครับเดี๋ยวลุงโยสาธิตวิธีการ
อ่า เดี๋ยววิธีการคัดหน่อกล้วยแยกหน่อกล้วยให้
แยก ว่าทำยังไงครับ
อ่าฟัน ฟันข้างล่างฟันดินข้างล่างให้เห็นสะโพก
หมายความว่าลุงโยขุดด้านล่างใช่ไหมครับ
ขุดด้านล่างขุดด้านล่างก่อนให้เห็นสะโพก
รอบต้นเลยใช่ไหมครับ
รอบต้นเลยที่เราจะคัดเอาหน่อไอ้หน่อเราเราไม่เอาเอาทิ้งไปเนี่ยอันเนี้ยเล็กเนี่ยปลูกปลูกแล้วไม่รอด
โอ้โห ครับ
มันจะไม่รอด
โอ้โห หมายถึงว่าเราจะฟื้นดินก่อนให้เห็นสะโพกก่อนใช่ไหมครับ
นี่ อ่าเห็นสะโพกเนี่ยเขาเรียกสะโพกเนี่ยเนี่ยตรงเนี้ยเดี๋ยวพอเสร็จแล้วเอาเดี๋ยวจบนิดนึงแล้วก็จะ ฟันเข้าไปข้างใน
ใช้จอบสับเข้าเลยใช่ไหมครับ
ใช้จอบสับแล้วกดลง
กดลงใช่ไหมครับ
กดลงถ้าไปงัดถ้าไปงัดแล้วจอบจะหักเนี่ยกดลงออกแล้ว
โอ้โห โอ้โหเร็วมากเลยเนี่ย
เนี่ยอันเนี้ยเขาเรียก
แค่นี้ใช่ไหมครับ
อ่าแค่นี้เนี่ยตรงนี้เขาเรียกสะโพกเนี่ยสะโพก
แล้วแล้วรากนี่ต้องตัดไหมครับ
อ่าล่างนี่เราไปเอาออกเอาตัดออกให้เขาเดินรากใหม่
แล้วมีมีหน่อข้างๆต้องเอาออกไหมครับ
อ่ามีหน่อนี่ก็ต้องเอาออกเนี่ยที่เป็นตุ่มขึ้นมาอย่างเงี้ย
เหตุผลเอาหน่อออกต้องเพราะอะไรครับ
เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะขึ้นแข่งมากับต้นแม่นี้
เอาทีมงานของเรา
อ่า
เออแสดงว่าต้นแม่จะเจริญเติบโตช้า
อ่า ใช่เขาเขาจะไปแย่งอาหารกันเขาจะไป
เพราะไอ้หนอจะไปแย่งอาหารอ๋อ
แล้วแล้วหน่ออย่างไรครับที่เราจะคัดเอาไป
แย่งอาหาร นี่ครับหน่ออวบอย่างนี้เลยรอดเปิดโอกาสรอดร้อยเปอร์เซ็นต์อย่างนี้
โอ้โหต้องหน่อแบบนี้เลยใช่ไหมครับ
ต้องหน่อแบบนี้
แล้วแล้วผมเห็นมีการตัดยอดแล้วเพราะอะไรครับ
อ่าอันนี้คือเราต้องปาดทิ้งไปก่อนเพื่อที่จะตัดน้ำเลี้ยงเขา ไม่งั้น เขาก็จะอ่าเหมือนจะไม่แตกเขาจะตายไปเลย
อ๋อครับ
เขาจะปล่อยตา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 ยลงมาเลย
ครับอันนี้ก็เป็นเทคนิคความรู้นะครับการคัดหน่อต้องสมบูรณ์แบบนี้ใช่ไหมเพื่อจะไปปลูก
ครับนี่ครับ เพื่อไปปลูกใหม่
เพื่อนๆก็เห็นแล้วว่าวิธีการคัดหน่อกล้วยไข่นะครับเดี๋ยวเราไปชม อีกอีกหน่อยนะครับว่าวิธีการขุดหน่อ
อ่ะอันนี้ไปตัดราก
หลังจากที่ เราขุดหน่อมาแล้วเราต้องมาตัดรากนะครับเพื่อนๆ ตัดรากแล้วก็ ตัด หน่อที่จะออกด้านข้างมาแบบนี้นะครับ แบบให้โล้นเลยนะครับ เพื่อไม่ให้นะครับ
อยากให้คิดเงาไปเลย
ขึ้นมาแย่งอาหาร
ใช่หน่อเล็กขึ้นมาย่างอาหาร
ไม้มัน ให้มันออกใกล้ๆ
แล้วก็หน่อแบบนี้เป็นหน่อที่สมบูรณ์นะครับ อันนี้ต้องขอบคุณลุงโยด้วยนะครับเดี๋ยวไปชมวิธีการขุดกันต่อเลยนะครับ ลุงโยก็จะเปิดหน้าดินด้านข้างออกก่อนนะครับเพื่อนๆ เพื่อให้เห็นสะโพกนะครับ อันนี้ก็คือเทคนิคเพื่อนๆก็สามารถที่จะเอา ความรู้เรื่องของการขุดหน่อกล้วยไข่หรือหน่อกล้วยอื่นๆนี่เห็นไหมครับพอเห็นสะโพกเสร็จสับตัดจากต้นแม่เลยครับ
ไม่ต้องงัดขึ้นนะเวลาเปิดแล้วเดาะลง
เดาะลงใช่ไหมครับ
อ่ากดลงพอพอพอ
เดาะลง
โอ้โหนี่เป็นเทคนิคเลยนะครับ
เห็นแล้วฟันสะโพกแล้วกดลง ก็
ซึ่ง
ก็จะง่าย
ง่ายมากเลยนะครับเพื่อนๆง่ายมากๆเลยในการที่เราจะ มาขุดหน่อกล้วยนะครับ
นอกเล็กเอาออกไปเลยเดี๋ยวเอาไปทำนอกเล็ก
อ่าหน่อเล็กนี่ก็ปลูกได้นะครับ
อ่าหน่อเล็กจริงๆอันนี้ก็ไปเพาะใส่ถุงไว้ก่อนนะได้แต่ว่าต้องไปเลี้ยงก่อน
อ่า
ไปเลี้ยงที่ทุ่ง
ต้องไปเลี้ยงใส่ถุงก่อน
ตัดด้านในเลยโอ้โหง่ายมากๆเลยนะครับ เพื่อนๆบอกว่าวิธีการขุดหน่อกล้วยนี่ขุดยากแต่ผมเห็นลุงโยขุดนี่
อันนี้ก็ อันนี้ก็
สุดยอดเลยนะครับ
น่าจะรอดอันนี้ มีเง่าอยู่มีมีสะโพก
เพื่อนๆก็สามารถเอาวิธีนี้ไปทำได้นะครับกับ การที่เราจะ ขุดหน่อกล้วยต่างๆนะครับแต่ต้องเปิดให้เห็นสะโพกด้านข้างก่อนนะครับ โดยใช้จอบสับนี่นะครับ
หน่อ หน่อเล็กนี่ก็ต้องเอาไปเลี้ยงใส่ถุงก่อนเนี่ย
หน่อเล็กเอาไปเลี้ยงใส่ถุงก่อนนะครับนี่ใช้ได้หมด
เลี้ยงใส่ถุงเนี่ย ใช้ได้เนี่ย
เห็นไหมครับเพื่อนๆวันนี้เก็บ สาระความรู้เรื่องการขุดหน่อกล้วยไข่นะครับ มาฝากเพื่อนๆรับชมนะครับ
อันไหนได้เอาไปอันไหนไม่ได้ก็ทิ้งไป
นะครับนี่ เพราะว่ากล้วยเครือนี้นะครับลุงโยบอกว่านะครับ ตัดเครือออกไปแล้วนะครับถึงจะขุดหน่อได้นะครับ เปิดด้านข้างนะครับเพื่อนๆ ให้เห็นสะโพกก่อนแล้วก็ ตัดแกนด้านในที่ติดกับต้นแม่นะครับออกนะครับ เราก็สามารถที่จะได้หน่อกล้วย เอาไปปลูกได้นี่เป็นหน่อกล้วยไข่นะครับ หลังจากที่ ตัดเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราก็เอาจะไปตัดรากนะครับเพื่อนๆนี่ให้เพื่อนๆดูแบบ หลายๆช็อตเลยนะครับเรื่องของเทคนิคนะครับเปิดหน้าดินด้านข้างออกก่อนนะครับเพื่อนๆแล้วก็ ขุดด้านในออกแล้วงัดนะครับแค่นี้ก็เสร็จแล้วนะครับ กล้วยไข่สามารถ ขายได้ทั้ง ผลของกล้วยไข่แล้วก็หน่อของกล้วยไข่ นี่ก็เป็นเทคนิคการขยายพันธุ์กล้วยไข่ แบบง่ายนะครับซึ่งเพื่อนๆเองนะครับก็สามารถเอาวิธีนี้นะครับ ไปเรียนรู้ได้เลยวิธีการขุดหน่อกล้วยไข่นะครับ ขุดทีเดียวสองสามทีออกแล้วเราเปิดดินด้านข้างก่อนนี่เสร็จแล้วนะครับ
การเรียนรู้ที่ลุงโยสอนมา เราก็จะได้เริ่มทำตามวิธีการ
โดยตัดรากและตัด
ตัดรากออกให้ให้หมด
หน่อออกไหมครับหน่อเล็กออกไหม
เอา เอาออกครับเอาออกถ้ามีหน่อตุ่มขึ้นมา ต้องเอาออกอย่างเงี้ยอย่างนี้
หน่อเล็กนี่เอาไปชำได้
เพราะถ้าเกิดเอาไว้มันจะไปแย่งลำต้นที่เราปลูก
โอ้โหนี่ก็เป็นเทคนิคและการเรียนรู้เลยนะครับเรียนรู้ได้ไวมากเลยนะครับ
ได้ประโยชน์มากเลย
เดี๋ยวเราไปชมวิธีหลังจากที่เรา ขุดหน่อออกหมดแล้วครับลุงโยจะต้องตัดต้นแม่ทิ้งไหมครับ
ก็เดี๋ยวอ้าวอันนี้ออกอีกหนอหนึ่งมันมันยังเกะกะอยู่อันนี้
อ่า
อันนี้ก็ไปปลูกได้เนี่ย
นี่ก็ไปปลูกได้ใช่ไหมครับ
ฮึบ ได้
ตาตายไหม
อันนี้ไม่ต้องปัดแม่ที่ตัดเครือไปแล้ว
ครับ
ต้นเขายังไม่โทรมแหละแต่เราต้องเอาออกเพราะว่าเพื่อที่จะให้รากต้นลูกที่เขาขึ้นมาทดแทนเนี่ย ได้มีอาหารกินสมบูรณ์เขาก็จะเติบโตแล้วก็ออกเครือต่อไป
นี่หมายถึงเราต้องตัดต้นแม่ที่ออกเครือแล้วออกใช่ไหมครับ
ใช่อันนี้เราต้องขุดออกไปเลยขุดเง่าออกด้วยเขาจะมีเง่าฝางอยู่ เนี่ย
โอ้โห นี่ก็เป็นเทคนิคเลยครับ
เนี่ยเขาจะมีเง่าฝางอย่างเงี้ยเง่ามันฝางอยู่
ใช้จอบเล่มเดียวนะครับเพื่อนๆ นี่ตัดได้หมดเลยนะครับ
เนี่ยเพื่อที่จะให้เขาเดินให้ให้เขาให้เขาสร้างรากใหม่
ครับเอาง่าออกเลยใช่ไหมครับ
เง่าเง่าออกไปเลยเง่าต้นแม่ออกหมดเลย
ไม่ให้เง่าต้นแม่นี่มีการแตกขึ้นเลยใช่ไหมครับ
ไม่ให้มีขึ้นมาเลยเนี่ย
โอ้โหนี่ก็เป็นเทคนิค
เนี่ย
แสดงว่ามันจะไม่สมบูรณ์นะนะ
นะครับเพื่อนๆ ใช่ครับ
นี่แสดงว่านี่หมายถึงว่าเดี๋ยวมันจะแตกหนอขึ้นมาใหม่ใช่ไหม
ใช่เดี๋ยวต้นนี้เขาจะแตกหน่อขึ้นมาใหม่อีก อ่าตอนนี้เขาจะทดแทนเขาจะแทน
ก็เป็นเทคนิคในการที่ ปลูกกล้วยไข่และขุดหน่อกล้วยไข่เลยนะครับ
เท่ากับเหมือนเท่ากับเหมือนไอ้ลำต้นใหม่เลย
นี่ลุงโยใช้จอบอย่างเดียวเลยนะครับ
ใช่
หลังจากนะครับ เราก็จะฟื้นดินใช่ไหมลุงโย ต้องฟื้นดินใช่ไหมครับ
ก็เอาดินเอาดินเข้ามากบเพราะว่ามันเป็นหลุมมันเป็นหลุมลึกแล้วตอนนี้จะไม่มีดินที่จะอ่าค้ำต้นเขาต้นเขาจะล้มได้ เราต้องเอาดินที่เราขุดแล้วเข้ามา
เข้ามาเก็บไว้เหมือนเดิมใช่ไหมครับ
ใช่เข้ามาเข้ามาเก็บไว้เหมือนเดิมเนี่ย ถ้าเขาเรากบหลุมถ้าเขากบหลุมใหม่
โอ้โห นี่ก็เป็นเทคนิค
แล้วเดี๋ยวรากเขาจะเดินใหม่แต่ช่วงนี้ถ้าเรามีปุ๋ยคอกปุ๋ยคอกใส่ได้เลยเนี่ย
เทคนิคการ ใส่ด้านข้างได้เลยใช่ไหมครับ
ใส่ได้ข้างๆได้เลยเนี่ย
โอ้โห สุดยอดเลยครับ วันนี้ก็ฝากสาระความรู้นะครับมาแบ่งปันเรื่องของการขุดหน่อกล้วยไข่ มาฝากเพื่อนๆให้รับชมนะครับ หรือเทคนิคการเลือกหน่อกล้วยไข่ต่างๆนะครับ ขอบคุณเพื่อนที่รับชมและเป็นกำลังใจด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเราไปดูวิธีการปลูกกล้วยไข่กันนะครับ ขอบคุณเพื่อนที่รับชมและเป็นกำลังใจด้วยนะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับเพื่อน
ก็บอกแล้ววันฟันเป็นร้อยหน่อกล้วยเนี่ย
วันนี้เก็บสาระความรู้ดีๆมาแบ่งปันให้กับเพื่อนๆเรื่องการขุดหน่อกล้วยไข่ และการคัดหน่อกล้วยไข่ต่างๆมาฝากนะครับขอบคุณทุกกำลังใจครับ ไม่พลาดการรับชมนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับขอบคุณ มากๆเลยนะครับ